สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสัญญาเช่าซื้อนะคะ สัญญาเช่าซื้อ ปพพ มาตรา 572 อันว่าเช่าซื้อนั้นคือสัญญาซึ่งเจ้าของเอาทรัพย์สินออกให้เช่า และให้คำมั่นสัญญาว่าจะขายทรัพย์สินนั้น หรือว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิแก่ผู้เช่าโดยเงื่อนไขที่ผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ คราวสัญญาเช่าซื้อถ้าไม่ทำเป็นหนังสือ ท่านว่าจะเป็นโมฆะ ความหมายของสัญญาเช่าซื้อ เป็นสัญญาที่เจ้าของทรัพย์สินนำทรัพย์สินออกให้เช่า โดยมีคำมั่นสัญญาว่าจะขายทรัพย์สิน หรือให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เช่าซื้อ เมื่อผู้เช่าซื้อชำระเงินตามสัญญาครบถ้วน และการทำสัญญาเช่าซื้อนั้นก็จะต้องทำตามแบบ คือทำเป็นหนังสือ มิฉะนั้นสัญญาเช่าซื้อจะเป็นโมฆะ ลักษณะสำคัญของสัญญาเช่าซื้อ 1. เป็นสัญญาซึ่งเจ้าของทรัพย์สินนำทรัพย์สินออกให้เช่า กล่าวคือ บุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินที่แท้จริง หรือตัวแทนผู้ได้รับมอบอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถทำสัญญาเช่าซื้อได้เหมือนกับการทำสัญญาเช่าทรัพย์ 2. เป็นสัญญาที่ผู้ให้เช่าซื้อให้คำมั่นแก่ผู้เช่าซื้อว่าจะขาย โดยมีเงื่อนไขว่าผู้เช่าซื้อได้ใช้เงินค่าเช่าซื้อเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ เช่น ทำสัญญาซื้อรถยนต์ กำหนดชำระเงินเป็นงวดรวม 12 งวด หากผู้เช่าซื้อชำระค่าเช่าซื้อครบ 12 งวด ก็จะได้กรรมสิทธิ์ในรถยนต์ที่เช่าซื้อ แบบของสัญญาเช่าซื้อ 1. สัญญาเช่าซื้อนั้น ถ้าไม่ทำเป็นหนังสือจะตกเป็นโมฆะ คือทำเป็นหนังสือลงลายมือของทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องไปทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ใช้บังคับได้ 2. ความสำคัญของสัญญาเช่าซื้ออยู่ที่การบอกเลิกสัญญา เพราะในระหว่างที่ยังไม่มีการเลิกสัญญา หรือในระหว่างที่ยังไม่มีการตกลงว่าซื้อขายกัน ก็คือการเช่าธรรมดานั่นเอง สิทธิและหน้าที่ของผู้เช่าซื้อ สิทธิของผู้เช่าซื้อ ปพพ มาตรา 53 ผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ ส่งมอบทรัพย์สินคืนให้แก่เจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง แยกพิจารณาดังนี้ เมื่อผู้เช่าซื้อมีสิทธิที่จะบอกเลิกสัญญาได้ตามความพอใจ โดยไม่ต้องพิจารณาว่าใครให้เช่าซื้อผิดสัญญาหรือไม่ วิธีการบอกเลิกสัญญานั้นทำได้โดยการส่งมอบทรัพย์สินที่ซื้อคืนให้กับผู้เช่าซื้อ สิทธิการบอกเลิกสัญญานี้เป็นสิทธิตามกฎหมายที่ได้ระบุไว้ในสัญญาแต่อย่างใด ผลของการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ เมื่อมีการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ โดยเป็นความรับผิดชอบของผู้เช่าซื้อแล้ว ผู้ให้เช่าซื้อสามารถกลับเข้าครอบครองทรัพย์สิน และรีดเงินค่าเช่าซื้อบรรดาที่ชำระมาแล้วทั้งหมดได้ เช่น ผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อสองงวดติดกัน เป็นเหตุให้สัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลง โดยผลของสัญญาเนื่องจากเป็นความผิดของผู้เช่าซื้อ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อสัญญาเช่าซื้อเลิกกันแล้ว ผู้เช่าซื้อมีหน้าที่ต้องส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อคืนผู้ให้เช่าซื้อโดยสภาพปกติ หากว่าไม่ส่งมอบคืนต้องชดใช้ราคาแทน และหากผู้เช่าซื้อได้นำทรัพย์สินที่เช่าซื้อไปให้แก่บุคคลภายนอกเช่าซื้อจะต้องมีความรับผิดชอบตามกฎหมายอาญาฐานยักยอกทรัพย์ด้วย